สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้กับพ่อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ ก็สิลมๆแน่เด้อจังหน่อย เข้าไม้เก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ไม้ที่ยิงปลาโดเลย สี่กิโล หนึ่งขีดพุ่นละมื้อนั้น น้ำก็เป็นคำๆพี่น้องเอ้ย ลมแน่จังหน่อย สิมีโตหรือบ่มีโต เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าสิไป มุดน้ำแล้วส่งคือสิแดดบ่ออก บัดสวยมาเป็นแดดออกพี่น้องเอ้ย น้ำก็เป็นเย็นๆมุดก็เอาไว้ก่อนครับ มันมุดบ่ ได้โดนปานใดมันก็หนาว น้ำก็บ่ใสพี่น้องเอ้ยปีนี้จักเป็นจั่งใด ดำน้ำยิ่งนี่ หาหม่องใสปิ้งๆเลยบ่มีเลย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องสิมีตัวบ่ มื้อนั้นก็ดึกปลาโดอยู่นี่แหละตัวหนึ่งหลุด ตัวหนึ่งได้ มื้อนี้สิมีบ่ จะฉีกกระเตอเด้อมื้อนี้ เอ้า มามื้อนี้ก็ยังมาพ้ออีกคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นลอยไปทะพีกับถ่ายบ่ทันเมื่อกี้นี่ เจ้าถิ่น ไปแล้ว ตัวเก่านะเร็ว โดนแล้วพี่น้อง โอ้โห ของแท้โอ้โห โอ้คือไพ่อยู่ไกลแท้ โอ้มาแบบบริจังตัวเลยป่านี่ ปาด ของเนาะป่าป่าอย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 ่า โอ้ยของแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ของแล้ว สาวขึ้นมาท่านพี่น้องเอ้ย พูน โอ้คือสิอยู่ลึกแท้เนาะบัดนี้ ปื๊ด สาวบ่ท่าน โอ้ แบบไหนเนาะบาดนี้พี่น้อง มาแบบ จักว่ามาแต่ ออกไปเห็นแต่รูรูอยู่พี่น้อง ขึ้นก้อนนี้ต่างหาก เดี๋ยวลงน้ำแต่เทียละงานนี่ งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว โทรหาพันเตาแล้วงานนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ของสนิทพี่น้อง ปลายังอยู่ครับ ใส่ท่อพันเต่าเนาะ ออกมาไปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตโทษจักบาทก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรอพันเต่าก่อนพี่น้อง พันเต่ากำลังเดินทางมา ไปยิงป่าอยู่ฝ่ายไปนะพี่น้องพันเต่า <laughs> ไปคนละทางออกมาแต่หึงบุนึกว่าบ่ได้ออกมา ป่ายังดิ้นอยู่ครับ พูดแล้วอยู่เลิกๆเติบน เดี๋ยวรอแป๊บพี่น้องรอแป๊บรอแป๊บ มาครับพี่น้องพันเต่ามาฮอดแล้วครับใช่ล่ะ โอ้ย ไปยิงใส่ก็ว่า ใส่สุดดำเลยมื้อนี้
สวัสดีครับ โอ้ยยากอีกแล้วเนาะ ตายแล้วตายแล้ว
มีป่าบ่วันเถอะอยู่ไฟ
มี
มีแต่บ่ได้ยิง
เฮ้ย
เขาจะใส่ลูกใหม่ไว้บ่ นั่งขาวบ่แม่นใส่แล้วเดี๋ยวนี้ไหม
อืม
ตายแล้วเดี๋ยวเบิ่งป่า เศร้าดินอะไร
เล็กบ่ได้
เห็นดอกนี่มันเงียงมันใหญ่มันบ่หลุดออกเร็ว
ตัวใหญ่ไปไหน
โอ้ยสามโลมันสิหลุดบ่
สมองฟันแหลวะ
เท่าไหร่เลยต้องแสนอ่ะ
เอ๊ะ
ซ้ำตัวพันเตายิงมือน่ะบ่ <laughs> ปลาคอตัวนึงก็ดูหน่อย ว่ามันปลา ว่ามันปลาคอดึกปลาโดพี่น้อง
ว่ามันประคอ
ตัวนึง
เอ้ย หอนพอดีเลย
อ่อนอีเดียมือนี่ เดี๋ยวพันเตาลงเอาพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง โอ้ต้องอยู่ไปไปหมดเลยลุง โอ้แดดนะ
โอ้ยน้ำ
จะเตะแห้งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวย่านเสียก่อน อือรุดแล้วบัดเสีย เอออยู่ตะนานน่ะล่ะ มันไพ่อยู่หันไหม ป่าบ่หยุด เสียกว่าไปหลายปานใดนะคิดว่าดึงมาแล้วที่แรกน่ะ ดึงบ่มาเนาะ เอาขาน่ะต่อต่อเบิ่ง ต่อไปน้ำเสียก แม่มันพันหลูบไปเลย
น้ำน้ำ
แม่นสร้างลางอยู่แม่น้ำจริงหรือยัง อย่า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 บอกด้วยว่าน้ำมัน น้ำหันนะ
หันบ่หันบ่หูดอกบ่หูดอก
หมูน้ำละลายนะน้ำหันนะ ใส่เวลาจังหน่อยพี่น้อง ยิ่งตัวเดียวก็จะได้หนีเลยเลยลุง <laughs> มุนป่านห้ำ เหี่ยสองตัวพุ่นตัวหนึ่งหน่อยตัวหนึ่งใหญ่ มุดเลี้ยวพี่น้อง คือคือคือพะนะพันตัวตัวบกใหญ่เลยท่านเออเอาขึ้นเลยเหรอวะ เออเอาขึ้นอีเดีย
เออน้ำ
ตายแล้วแมันบ่
บัว
มาตาย <laughs> เอาขึ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไล่เสียก่อน ยังบ่ทันตายพี่น้องป่า โยนเสียกไปกระบอกโอ้ยมันจะไปห้อยปลาไหม ดึกไปเบิดขี่เบิดเหยียด เสียกแดงบ่หอดเลย โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ สามโลกว่า ปลดอยู่พี่น้อง มันยากจังจังหน่อยหนึ่งเดี๋ยวใส่เวลาจังหน่อยด้วยครับ เดี๋ยว <laughs> ลอยเขาฟังแล้วพี่น้องเลย เอามันบดินติ มันบดินติ
มันก็สิดินแน่นี่แหละ
ไปไปไป
มาเด้อ
โอ้ยออกปองนี่ปองเก่านี่ละ เสียกกับเอามา
เออ
ปานว่าสิบ่ลงอีกแต่เนาะบัด เออโอ้บักเขืออยู่ ไปทั่วมาอีกละ
นี่แหละ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่งจะเข้าพี่น้อง ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน ฮะพี่น้อง หอยแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพานเตาสั่ง โอ้ยขึ้นมาตอนอยู่ในน้ำบ่ทันตายเด้ บัดเอาขึ้นมาแล้วจะได้ว่าซี่ให้แกเท่าไหร่หันมา
สามกิโลหนึ่งขีด
ฮะสามกิโล สามกิโลขีดหนึ่งพี่น้อง โอ้ยบอดสี่ตัวนี้ เหลืออยู่เก้าขีดจริงๆพ่อสี่ ใส่มองถือคุณถือเลย โอ้กลางเป่าเลยตัวนี้หันหน้าให้เนาะ
อืม
ลูลูลูขึ้นมา ทะลุออกใส่
นี่มองยิง
บ่ยิ่งพี่
จริงยิงนี่ดิ
ยิ่งพี่ทะลุนี่
พี่ครับ ทะลุนี่ครับ
เกียบสิขามตัวนี้แต่ว่าถือกันเจ้าลูกเฉลบขึ้นเถอะ
หันหน้าให้
หันหน้าให้ หันหน้าซี่เอียงหน่อยต้องขึ้นมาเลย นี่เอียงไล่ยิ่งนะ ไปเตรียมหนึ่งพี่น้อง ง่ายหมายเลยง่ายใส่บุ บ่ได้รู้เลยว่าสิง่ายไปไหมเลย แตกแล้วนี่มองนี่บ่เหลือ มีแต่เหี่ยเลยสิลอยมาเล่นมัน เอาครับพี่น้อง ว่าจะไปยิงอีกบ่ไปยิงหรอกครับ พานเต่าก็มุด ปลาแล้วก็เข้าบ้านเลย เดี๋ยวเต็มเดียวอีกตามเพื่อนเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับปลา สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ายังพอไหม ไปบ้านนี้จากเดี๋ยวพานเต่ากันเลย มุดปลาแล้วไปเอาหลอดพี่น้องเลย สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป